สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เรียกได้ว่าทุกวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี ก็คือวันแม่แห่งชาติ หลายๆ คนได้โพสต์ภาพโมเมนต์บอกรักแม่ รวมถึงเหล่าคนบันเทิงและคนดังหลายคน ซึ่งล่าสุดหนุ่มสุดฮอตอย่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ได้เคลื่อนไหว โดยโพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพครอบครัวที่พากันไปวัด พร้อมกับระบุข้อความว่า คุณย่าพามาดูบ้านที่โตมาย่านเฟื่องนคร ตอนอายุเท่ากับพี่พิม ตรงข้ามวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ฟังเรื่องเล่าสมัยก่อนหลานๆตื่นเต้นมากค่ะ ท่ามกลางชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ครอบครัวนี้น่ารักอบอุ่นมากค่ะ น้องพี่พิมเป็นพี่ใหญ่แล้ว แต่ก็มีชาวโซเชียลรายหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์หลังสะดุดตาแคปชั่นของคุณพิธาดูแปลกๆระบุว่า นายกทิมพิมค่ะ เดี๋ยวนี้ค่าอะไรกันคะ หรือมีแอดมินคะ เรียกได้ว่าคุณพิธาก็โดนแซวไปหนึ่งกลุ่ม เพราะช่วงนี้แฟนๆก็ลุ้นว่าหัวใจของคุณพิธายังว่างอยู่ไหมนั่นเองจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ และถ้าหากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ